อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้น ป สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครู Suhaila อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องประเภทของคอมพิวเตอร์ค่ะ คอมพิวเตอร์สามารถจำแนกได้หลายประเภทนะคะ ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของขนาดเครื่องความเร็วค่ะ ในการประมวลผลและราคาที่เป็นข้อพิจารณาหลัก โดยทั่วไปแล้วนะคะ นิยมจำแนกประเภทของคอมพิวเตอร์เป็น หก ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทของคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถแบ่งออกเป็น หก ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ สอง เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ สาม มินิคอมพิวเตอร์ สี่ เซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ ห้า ไมโครคอมพิวเตอร์ และ หก ค่ะ คอมพิวเตอร์แบบฝัง ต่อไปเรามาดูประเภทของคอมพิวเตอร์นะคะ ชนิดแรกก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด มีราคาแพงนะคะ ความสามารถในการประมวลผลที่ทำได้มากกว่าพันล้านคำสั่งต่อวินาทีนะคะ ตัวอย่างการใช้งานคอมพิวเตอร์ประเภทนี้นะคะ เช่น การพยากรณ์อากาศ การทดสอบทางอวกาศนะคะ และงานอื่นๆที่มีการคำนวณที่ซับซ้อนค่ะ ประเภทที่สองนะคะ นั่นก็คือ Mainframe Computer นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพรองจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ สามารถรองรับการทำงานจากผู้ใช้ได้หลายร้อยคนในเวลาเดียวกัน ประมวลผลด้วยความเร็วสูงนะคะ มีหน่วยความจำหลักขนาดใหญ่ ตลอดจนการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ได้เป็นจำนวนมาก คอมพิวเตอร์เมนเฟรมนะคะ นิยมใช้กับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้จำนวนมากในเวลาเดียวกันนะคะ เช่น งานธนาคาร งานจองตั๋วเครื่องบินนะคะ การลงทะเบียน การตรวจสอบผลการเรียนของนักศึกษาเป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูประเภทที่สามนะคะ มินิคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานน้อยกว่าเมนเฟรมนะคะ แต่สูงกว่าไมโครคอมพิวเตอร์ค่ะ และสามารถรองรับการทำงานจากผู้ใช้ได้หลายคน ในการทำงานที่แตกต่างกันค่ะ จากจุดเริ่มต้นในการพัฒนาที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ประเภทนี้ทำงานเฉพาะอย่าง เช่น การคำนวณทางด้านวิศวกรรม ทำให้การพัฒนามินิคอมพิวเตอร์เจริญอย่างรวดเร็วค่ะ ปัจจุบันนะคะ ธุรกิจและองค์การหลายประเภท นิยมนำมินิคอมพิวเตอร์นะคะ มาใช้ในการให้บริการข้อมูลแก่ลูกค้านะคะ เช่น การจองห้องพักของโรงแรม การทำงานด้านบัญชีขององค์การธุรกิจต่างๆ เป็นต้นค่ะ ต่อไปประเภทที่ สี่ นะคะ เซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่สนับสนุนการทำงานของคอมพิวเตอร์เครือข่าย ซึ่งใช้ในการจัดสรรและใช้ทรัพยากรร่วมกัน เช่น แฟ้มข้อมูล โปรแกรมประยุกต์ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ เช่น เครื่องพิมพ์และอุปกรณ์อื่นๆค่ะ ประเภทที่ ห้า นะคะ ไมโครคอมพิวเตอร์ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีผู้นิยมใช้แพร่หลายมากที่สุดค่ะ ส่งผลให้การพัฒนาเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์มีลักษณะและรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะคะ คอมพิวเตอร์พกพาหรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ ลำดับสุดท้าย คอมพิวเตอร์แบบฝัง เป็นคอมพิวเตอร์ที่ฝังในอุปกรณ์ต่างๆ นิยมนำมาใช้ทำงานเฉพาะด้านนะคะ พิจารณาจากภายนอกจะไม่เห็นว่าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ แต่จะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานบางอย่างของอุปกรณ์นั้นๆนะคะ คอมพิวเตอร์ประเภทนี้ เช่น เครื่องเล่นเกม ระบบเติมน้ำมันอัตโนมัติ โทรศัพท์มือถือ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามาสรุปบทเรียนนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ คือเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ และมีขนาดใหญ่นะคะ ใช้สำหรับประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อนได้ในเวลาสั้นๆนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานเฉพาะด้านนะคะ เช่นงานพยากรณ์อากาศนะคะ ลำดับที่สองนะคะ นั่นก็คือเมนเฟรมคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่นะคะ เหมือนตู้ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ภายในนะคะ ประสิทธิภาพการทำงานนะคะ ด้อยกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ค่ะ เหมาะกับการทำงานเฉพาะด้านนะคะ เช่น งานวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมนะคะ ปัจจุบันไม่นิยมใช้กันแล้วนะคะ เพราะมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ลำดับที่สามนะคะ นั่นก็คือมินิคอมพิวเตอร์นะคะ จัดเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ รองรับการทำงานจากผู้ใช้หลายๆคนพร้อมกันนะคะ ในงานที่ต่างกันและนิยมนำไปใช้เฉพาะด้านนะคะ ลำดับที่สี่นะคะก็คือเซิร์ฟเวอร์คอมพิวเตอร์นะคะ คือคอมพิวเตอร์แม่ข่ายนะคะ ใช้เป็นเปรียบเสมือนศูนย์กลางของระบบเน็ตเวิร์กนะคะ และให้บริการกับผู้ใช้งานจำนวนมากในเวลาเดียวกันนะคะ เช่นเกมเซิร์ฟเวอร์นะคะ ไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะคะ เว็บเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ ดี เอ็น เอส Server นะคะ ที่เราใช้บริการกันอยู่นะคะ ลำดับที่ห้านะคะ ก็คือไมโครคอมพิวเตอร์นะคะ ประเภทคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกันทั่วไปค่ะ ตามบ้านเรือนนะนะคะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ นิยมใช้งานกันแพร่หลายนะคะ เพราะมีราคาค่อนข้างถูกนะคะ และปัจจุบันมีประสิทธิภาพสูงอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์แบบฝังนะคะ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ที่ออกแบบมาให้ทนต่อทุกสภาพแวดล้อมนะคะ และเหมาะกับงานเฉพาะด้านเท่านั้นนะคะ เช่น ใช้ในตู้เติมเงินออนไลน์นะคะ หรือเกมนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ เรื่องประเภทของคอมพิวเตอร์นะคะ มีจำนวนสี่ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนบอกประเภทของคอมพิวเตอร์นะคะ และบอกความสามารถของแต่ละระบบนะคะ ให้ถูกต้อง ถ้าไม่เข้าใจหรือมีปัญหาอะไรนะคะ ให้นักเรียนติดต่อทางไลน์กับคุณครูนะคะ ได้ตลอดเวลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์